ชมพูนะฮะ แม่ครับก๋วยเตี๋ยวเหลือเยอะไหมครับ ผมขอเป็นสักกะละมังหนึ่งนะครับ
ว่า
ตัวนี้
ให้ กินแล้ว กินจนอิ่มแล้วเนาะ
มึงจะไปเกียร์หมูสิบักฮาม
อย่าไปเอาเข้ามา
ผมว่าเดี๋ยวเอาเด้อเออมิน
คิดถึงนะคะคิดถึง
หอดหลาย
เช็คจุด อู้จุจุ
เฮ้เฮ้เฮ้
เขามีความหมายกับเจ้า
โอ้โอ้ โอ้
ยังไงจ๊ะ เขามีความหมายไป จงให้เขาหมดใจหมดกาย
กระเดื่องมันแข็งไป กระเดื่องแข็งแข็ง
อายก็ยอมได้เจ้าหรือเปล่ายอมรับสองโมโมตอนนี้โชคดีเป็นของเจ้าโชคร้ายที่รักเขา อายบ่สมน้องก็คือว่า โยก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  ออกไปมาวันเล็กแกบ่ได้ใจนะวันแพ้ลงนังได้นะไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่ฮู้สา น้ำทองนอนให้ยอดสงสารใจเจ้าของน้องก็เคยมองอย่างสาเขาก็อยากได้หักเจ้าหลายหักเจ้าหลายได้ยิน บอก เป็นจังใดนอกความหักปานชื่นกับดักทางหัวใจ ติดกับดักแห่งคนเดียว ออกบ่ได้ สิ พี่ครับตอนนี้เหมือนกีตาร์มันดังกว่าไป มอนิเตอร์เลยครับ
เฮ้ย
ว้าว ได้แค่รอ ถึงจะท้อแต่ไม่เคยหมดหวัง ยอมเจ็บยอมให้หัวใจพัง สั่งก็สั่งสั่งหัวใจเจ้าของตอนนี้แค่กอดตัวเองได้ยามเหงาเจ้าก็เขาเขาก็เจ้าคงบ่ห่างได้แค่กอดอยู่เพียงนาน เบิ่งเขาย่างผ่านไป
โหเตีย
ไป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  ออกไปกับมาวันเล็กก็บ่ได้ใจนะวันแห่ลงดังได้ที่น้องไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใดเฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่ฮู้ตา น้ำทองนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของต้องบอกเคยมองอย่างฝากก็บ่อยากไง หักเจ้าหลายหักเจ้าหลายได้ยินบอกตามข้ามา ออกแบบมา วัดแห่งกับประเทศไทยนะวัดแห่ง
ซอยบงกฎ 55 ค่ะ
ดังดังที่นั่งวิพอได้ เฮ็ดได้ปันใด เฮ็ดได้ปันใดเจ้ากับบ่ตา ลำหองร้องให้ยอดสงสารใจเจ้าของก็บอกเคยมองอย่างป่าว่าบ่อยากให้หักเจ้าหลายหักเจ้าหลายได้ยินบ่ รอเจ้าหยุดยา
จะรอที่ไหนจ๊ะ
รังสิต เยี่ยมอ่ะ
เครื่องเสียงดีอยู่นะ แม่เครื่องเสียงได้อยู่นะ
เอาอีกแล้ว
เครื่องเสียงได้อยู่นะ
เอาสวยขยี้ใจครับ
นั่นเอง
เอาขวัญใจพี่หลวงโอเค
อันไอ้นี่หลวงไอ้เอง
ได้ครับ ร้องด้วยกันเลย เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวโอ้ยสวัสดีครับมาแล้วครับผมนี่หมอลำเบอร์ต้นๆของประเทศเลยคนนี้
อุ้ยคือยังหมอลำบอกไม่งานเนาะแต่งหนามาแต่งเงี้ยโอ้ ดีดี
ช่างส่วนตัวแต่งมา
โอ้สร้างส่วนมิทาง
มีช่างด้วย
สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ
ขึ้นมานี่อยู่พะลุง
อ่ะโอ้ย
นำมือให้คือพะลุงทิดเลย ส่วนยอดจอดรถห่างกัน
สวัสดีครับ
ผมตาดำแถบนี้
เทียมขึ้น
เออ
แม่ ขนาดไม่มาเป็นใจ
ไอ้
เป็นแล้วว่าเป็นเมื่ออาชีพว่าเป็นตาให้อยู่แสงทองน้ำเนาะ
เป็นอย่างโอ้ยไม่ได้อยู่แสงทองนะคะ
เป็นโก้โคกเคกเลขโซสิน
มือนี่โซสินได้แล้วจ้างโซสินได้มือนี่
เฮ็ดดีให้ดีค่ะตะวันแดงเมื่อคืนนี่ได้ไหนเอ้ยมันโตคุณโพดเด้อ
เป็นอย่าง เป็นอย่าง
นี่เราเห็นกูเทละเต็มแก้ว กูห้าว่าแต่
พยายามไปสองเทือข่อยว่าไปอีกเลย
จังไหนจังไหนจังเมาเราแหละจังไหนจะเข้าไปหาหัวหน้า แม่คอยหาเจอเด้อ
เมื่อคืนข่อยจำได้ว่าเป็นแพ้วแลนหนีข่อยเมื่อคืน
อีเดเด้ขึ้นห้างลูกกูว่า
เออ
เข้าบ้าน
ป้าด
เข้าบ้านเหรอครับ ไปไหนนะไปไหนนะ กลัวเด้เหรอกลัวเด้ไหม
เออบ่ยานเด้อมื้อนี้
กลัวเด้เด้ไหม
ไม่
แล้วไปไหนแล้วไปไหน
บ่ยานบ่ยานแต่ว่าอยากเข้าบ้าน
ไปเข้าบ้าน
อ่ะ
ขวัญใจพี่หลวงครับ
ครับ แมนๆนะทุกคน
สวัสดีครับ
ว้าวจูเล่นกันเลยนะใหม่เล่นกันอีกครับผม แต่ได้เดี๋ยวครับผม ยังไง
หลากหลายสไตล์กับพวกเราทีมงานโซสินในค่ำคืนนี้ครับขอบคุณคุณสันวงศ์กรด้วยนะครับ
วงใหม่นี่เน้นใส่อีแต่งใช่ไหม
ใช่ ถ้าแต่งตัวแบบนี้นะครับขึ้นเวทีอย่างนี้ ท่าเต้นต้องท่าเต้นนี้ใช่ไหม
ที่แลรอ4 ปีที่เธอเรียนจบ แล้วเธอจะลบ เอามาพบที่เมืองลูกต่อ
มาแล้วป้าแอน
ทุกคำที่แลกมา ที่ยังต้องการเฝ้ารอและเชื่อใจ
มามูแท้ มาเล่นเฟซมาได้พี่น้อง
เสมอว่าเธอนั้นแท้กัน กินแลจดหมาย ของเธอทุกๆฉบับ ที่คอยดังนับ ทุกคืนทุกวันเวลา ให้รอเธอกลับ หวนคืนหลัง ที่เดิมที่เคยจากลาอีก5 ปีกว่า
5 ปีกว่าโอ้นานจัง
ก็ยังไม่เห็นแม่เงาใกล้ป้า ไปอยู่ที่ไหน วันใจหลวงพี่
พี่หลวง นี่เจ้าลืมหลวงพี่
แล้วไหม
แล้ว
ที่เธอยืนยันเป็นนางเป็นนาง 4 ปีจะหวนมาใหม่แล้วนี่อะไร
ยังไงจ๊ะ
ใหญ่เธอลืมสัญญา ไม่คือหรอกน้อง ว่าเธอจะลืมคนเก่า จะลืมเรื่องราว ที่เธอนั้นเคยสัญญา เอ้าเธออ่อนหล่อเด็กแนบเนียน ที่ช้ำและเกินการด่าโชแก้วตา อยู่ในใยเธอมาลืมกันโยกไปดิจ้า
ขอบคุณด้วยนะครับวันนี้ ขอบคุณคุณก้อยลิสา ใส่เสื้อบ้านทางไม้วรัญญามา
อันนี้แค่ sound check นะ sound check
บ้านฮักไม้วรัญญามาเลยนะคะ
อย่าไปว่าน้องวันนี้น้องใส่เสื้อสีชมพู ออกน่ารัก ไปอยู่ที่ไหน วันใจพี่หลวง โอ้แม่พุ่มพวงฉันลืมพี่หลวงแล้วไหม ที่เธอยืนยันเป็นหนักเป็นหนา ว่า4 ปีจะหวนมาใหม่แล้วนี่อะไร ใหญ่เธอลืมสัญญา ไม่คือหรอกน้อง ว่าเธอจะลืมคนเก่า จะลืมเรื่องราว ที่เธอนั้นเคยสัญญา
ไปไปเฮ้ย
เธออ่อนหล่อเด็กแนบเนียนละ
ไปไป
ที่ช้ำเหลือเกินการดา ชมแก้วตา อยู่ในใยเธอมันลืมกันว่า โชแก้วตา อยู่ในใยเธอมาลืมกันอีกเที่ยวไป เอาโชแก้วตา อยู่ในใยเธอมา กัน จะแบบระวงกันต่อเลยหมอลำเลย หมอลำระวงเอาไปผสมผสานไปเลยเราทำได้ทุกอย่าง วันนี้นะครับเฟซน้องคอซี่อาจจะขยับเขยื้อนไม่ไหวนะครับผมไปติดตามที่เฟซน้องไมค์ได้ครับผม
เก่งมากค่ะเดี๋ยวออกเพลงให้เลย
ขอบพระคุณมากครับ
เฟซบุ๊กยังเข้าไม่ได้เหมือนกันเนาะพระแอนเรา รอก่อนนะเดี๋ยวกลับไปอีก กำลังจ้างแก้อยู่
อัน คือที่ได้ทีแล้วเนาะสาวผมทองนะเนาะ สาวผมทองคือที่ได้ทีแล้วเนาะสาวผมทองนะ
ผู้ใดนะ
สาวผมทอง
พระแอนจะว่า
พระแอนแต่ว่า
ธนาคารน้ำตาครับผมเขาขอ
ธนาคารน้ำตา
มา
เรียนเชิญสาวรังสิตด้วยนะครับ
กรุณาทำตามที่พวกผมสั่งด้วย
ครับเพราะว่าในเวทีพวกผม
พวกวันนี้เวทีพวกผม
เดี๋ยว
ร้านไก่ย่างข้าวหลาม
โอ้ย จะไหนจะมาขึ้นเวทีโซสินแบบนี้ ก็ให้เกียรติเวทีโซสินจังหน่อย
แม่
โอ้ยแต่ใส่ชุดไป
มาหอด
สุดทั้งหมด
ขอธนาคารน้ำตาอยู่ที่สวน
เอาว่าเม็ดโป้งไม่เหรอยังมาขอธนาคารน้ำตาอยู่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่
คนนั้นชื่ออะไร เอาไหมร้องเพลงไหม กุหลาบละเด้อพอแล้ว
ต้องแล้วแต่อารมณ์เขาน้องคนนี้
เอามา ว่าเกินแล้วเนาะบ่เกินได้เมื่อแซกเขาตั้งทาล่ะ เป่าหวานหวาน เออ
จากคนหน้าสาวประจำที่บ้านแพรวพราวแสงทอง รับเครื่องมาสู่สี ธนาคารน้ำตา
ทิ้งตัวคนเดียวเดินทางเปลี่ยวจากเมืองร้อยเกิน ลาพ่อแม่กัน ก้าวเผชิญเดินดงน้ำตา สองรักไม่ ผ่านตกสำชานติดดอยมา ได้กอดแล้วเขาก็ลา ฝากหยดน้ำตา เต็มห้องดวงใจ เอาไปแต่งตัวซุ่มโจรยังยากนะ ไปแต่งตัวแล้วก็พร้อมเลยนะก็ต้องรับมีรับไล่ หมอลำแม่ลูกอ่อน สะใจ แล้วเขาก็ลาเรานั่งน้ำตาเจ็บมากี่คนแบกความช้ำมาจำนนหาเหตุผลต่อตัวเองไม่ได้ เราใจง่ายเกินไปมัวเกินไปหรือเขาจึงแน่นหน้า ไม่ทันเกมผู้ชาย มีรักพระในไหวน้ำตาทุกที เป็นราชินีมองเศร้า ความเอาคว้าตำแหน่งเรื่อยมาเปิดใจรักชายทุกครา น้ำตาน้องไม่เคยลบนี้ มันก็เอาเข้ามาเปิดบัญชีมาเปิดบัญชีที่หัวใจของเราแล้วเขาก็ฝากหยดน้ำตา เรานะได้ดอกเบี้ยความเหงา ฝากประจำต้นทุนให้เราส่วนเขาได้ของสาวโตแต่ เจ๊เจ๊ อกแคบมีแต่เสียท่าอกแคบมีแต่เสียท่าหมดปัญญาหมดราคาตอบยังช้ำแพ้เรียกแก้วบ่ไหวหักแล้วอายแล้วพายชายก็แหงมาตัวเห็นก็จับเป็นบ่วงสวยดีก็ยอมใจ เรากลายเป็นชักนักขาดน้ำตา ที่ผ่านมาก็เอาน้ำตาฝากไว้ ใจอ่อนตัวเพราะค่าน้ำตาแพงไป ดอกเบี้ยช้ำก็ยิ่งตอกย้ำสู้ในแบกรับไม่ไหวยิ่งกว่าบาดไทยแท้ตัวตามัวยามาตัววอนวานแต่โปรดสงสารนายธนาคารบางสีวอนหนุ่มๆรีบมาทอนปิดบัญชีช่วยหน่อยนี้น้องจะมีของขวัญแทนคุณมา คุณคนละผู้ชายที่ช่วยคุณคนละผู้ชายที่ช่วยสิไรหรือจันมาว่าให้น้ำตาน้ำยิ้ม เอาไว้ยกเสียแล้วมันก็ลงเดินทางเที่ยวหักบ่ตีมาใจน้องเหี่ยว ฉันเคยใจเดียวคุณเดาอยู่คุณ เจ๊ดาวเจ๊ดาวมาปิดแบง มาปิดแบง
โอ้โหกระเด้าข้ามฝั่งทีเดียวเชียวน่ารักมาก เด้าแบบน่ารัก
วันนี้เตรียมทีมสีเขียว
กัน
เป็นคู่เพลงอะไร
ตาตา ตาตาลองเลย
คุณนภาเลย เปลี่ยนไปละห้องป้าเป็นทีม
เรากลายเป็น
วันนี้เราจะเลิกกี่
เลย
ธนาคารน้ำ
โมงครับเที่ยงคืนเพราะว่าเราขออนุญาตไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่แล้วนะคะ
ตอนนี้เราขออนุญาตทางตำรวจทางเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะครับ
เดี๋ยวให้อาจารย์ไปเปลี่ยนชุดเลยแล้วก็เริ่มเลย เพราะว่าน้องแนนกับน้องเบียร์เขามีงานต่อเดี๋ยว ถ้าเขาพร้อมแล้วก็คือให้น้องแนนกับน้องเบียร์เริ่มก่อน
ได้ครับ เราเริ่มไว
ให้เวลาอาจารย์นักดนตรี1 นาทีครึ่ง น้องแนนกับน้องเบียร์เตรียมเลยนะครับผม ก่อนที่จะ
โอ้โห
เดินทาง
หนูจะรีบไปเปลี่ยนชุดเลยตอนนี้
ตอนน้องต้องไปเคลียร์งานเก่าก่อนน้องยังมีงานที่ต้อง
อาจารย์ครับ
งานที่รับไว้อยู่นะคะ
โอเคครับอาจารย์ครับไมค์ประมาณนี้เลยนะครับไม่ต้องเบา
ชุด
ได้ครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับผมเดี๋ยวเจอครับ
โอเคค่ะอาจารย์ เตรียมชุดเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปอาบน้ำแต่งตัวสักครู่นะคะ
วันนี้นะคะมีก๋วยเตี๋ยวนะคะ จาก บ้าน ว่าที่เจ้าบ่าว ข้าวเตี๋ยวหนูจะเบิ้ลอีกอยู่สักสอง <laughs> หนูจะเบิ้ลอีกสักสอง นี่แต่ตอนนี้ก็ยังอืดเส้นอยู่นะคะเพราะกินไปเยอะแล้ว นี่ก็เตี๋ยวไก่เตี๋ยวไก่ค่ะทุกคน วันนี้นะคะแขกก็มาร่วมนะคะใครอยากนั่งโต๊ะก็นั่งนะคะส่วนใครอยาก นั่ง เสื่อ นั่งเสื่อก็คือแบบพื้นที่เยอะแยะมากมายนะคะ นี่ พี่ๆแม่ๆ FC นะคะที่อยู่ใกล้ไกลเขาก็มาด้วยนะคะวันนี้มาได้นะคะทุกคน แต่ถือเหล้ามาด้วยนะ <laughs> ถือเหล้าถือเบียร์ไม่เอกเด้อ ไปชมหมอรำฟรีนะคะ ข้างบ้านเลย
โอเค อันในระหว่างที่รอนักแสดงนะคะ
โอ้โหนี่ก็กรวดน้ำไปเมื่อเช้านี้โอ้โห
เรียนเชิญนักร้องสมัครเล่นร้องคาราโอเกะรอนะคะ
นี่คือแตกสวดๆ
ป้าแม่ป้าแอนเสร็จละ
เอาทุกคนเลื่อนผ่านนะคะอะไรที่ไม่สร้างสรรค์นะคะ
มาแม่ โชว์พลังเสียงหน่อย
เรามีความสุขนะคะวันนี้
เอาลองเพลง
ร่วมยินดีทำบุญนะคะ สงสัย บ่ได้บุญเมื่อเช้านี้ มาขอ
นักร้องบัวได้ลุงเคนมันน่ะเราก็ร้องเพลงเองหน้าไส้เนี่ยเห็นมันหน้าไส้เราก็ร้องเพลงเป็นด้วย น้องพีน้องพี น้องพีสิ ฮะ
โอ๊ยแต่ยากันยังมาขอจังหวะอยู่ย้ายตรงนะ
อาจารย์ เรามีคีย์คาราโอเกะไหมคะอาจารย์ ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีนะคะทุกคน บรรยากาศชื่นมื่นนะคะ มาค่ะ น้องพีมานะคะ นี่ สาวสวยหุ่นดี ฮะ ไปเลย ไปฉี่เลย
น้องพีน้องก้อยนะมิตรนักร้องตัวนั้น
หนูเป็นลิเกค่ะแม่
ถ้าใครจะร้องเพลงคีย์เพลงได้เลยนะคะ
อยู่คลองหลวงค่ะ คลองสองนะจ๊ะ แบบน่ารักเบาๆค่ะ น่ารัก เดี๋ยวพอเริ่มงานแล้วก็พอถึงพิธีก็เป่าเค้กแล้วก็ให้เด็กไปนอน คะ โอ้โห บรรยากาศแบบนี้สุสานคนช้ำ <laughs> ฟิลงานเลี้ยงก็ต้องสุนทราภรณ์แล้วล่ะ
ใช่ มันก็จะเป็นสภาพนี้ค่ะสุสานคนช้ำ
ไม่ได้หรอกจะไปแจ้งเอาเบอร์
หน้าข้าวสาวได้